こんにちは皆さんนะอ่า今日はだいきゅうか安全ミーティングケーワイ活動ですนะก็วันนี้นะครับ topic ของวันนี้ก็คือในเรื่องของอังเซงนะฮะอังเซงคืออะไรอังเซงคือความปลอดภัยนะทุกคนเออเราก็จะเรียก meeting อะไรก็ได้นำหน้าเลยก็คือใช้คำว่า อังเซงนะครับทีนี้ เค วาย คาซิโดคืออะไรเดี๋ยวทุกคนมาดูกันไปเลยนะ <coughs> unit แรกนะครับ指導員の田中さんは今日の作業の注意点について話していますนะฮะจุดสำคัญของวันนี้คือคำว่า作業の注意点นะครับ作業ก็คืองานใช่ไหมทุกคน注意点ก็คือข้อควรระวังอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราทำงานในโรงงานหรือว่างานในสถานที่ก่อสร้างอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ก่อนเรื่องอื่นเลยนะก่อนเรื่องเนื้องานก่อนอะไรนะคือข้อควรระวังนะครับข้อควรระวังว่าเออเราเนี่ยจะต้องแบบระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็มีไวยากรณ์เข้ามานะคือตัวคำว่านิซีเตะนะฮะนิสเตะเนี่ยจะเป็นไวยากรณ์มีความหมายว่าเกี่ยวกับนะทุกคนเกี่ยวกับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเซนเซยกตัวอย่างสมมติว่าเกี่ยวกับอะไรก็ตามเนี่ยให้เราเอาคำนามมาไว้ข้างหน้านิซีเตะนะครับยกตัวอย่างเช่นมงไดนิซีเตะนะฮะอ่ะยกตัวอย่างให้ทุกคนดูมงไดนิซีเตะอ่ะมงไดนิซีเตะเบงเคียวชิเตมัสนะอันนี้ก็จะมีความหมายว่าศึกษาเกี่ยวกับปัญหาดังนี้นะฮะเออโอเคนะอ่ะถัดมา <coughs> unit หนึ่งก็เป็นธนากะก่อควรเหมือนกันเนาะโอ้วันนี้ตัวคันจิอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับอ่าเรามาดูด้วยกันนะเคียวโนซาเกียวโนอังเซงจูอิจิโคอังเซงจูอิจิโคก็คือจูอิเต็งนั่นแหละเออบางทีมันก็ใช้คำว่าจิโคก็ได้นะคนจิโคเนี่ยก็จะแปลว่าหัวข้อจูอิแปลว่าระวังใช่ไหมครับอังเซงก็แปลว่าอ่าความปลอดภัยรวมการเรียกว่าอังเซงจูอิจิโคนะอังเซงจูอิจิโคเดสกะอ่าวันนี้จะเกริ่นนะเขาเกริ่นว่าเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องความปลอดภัยของงานนะคิไคโนซาเกียวฮังอิไนนิฮาราไนไอโซชิการิสุรุอ่ะคิไคโนซาเกียวฮังอิไนซาเกียวฮังอิฮังอิเนี่ยจะเป็นแปลว่าขอบเขตซาเกียวฮังอิเนี่ยก็จะแปลว่าขอบเขตการทำงานนะทุกคน ซาเกียวฮังอินะครับซาเกียวฮังอิ ทีนี้เติมว่าในเนี่ยก็หมายถึงว่าในขอบเขตการทำงานเนี่ยของเครื่องจักรเนี่ยเราห้ามเข้าไปเพราะอะไรเพราะว่า เครื่องจักรอ่ะ มันไม่ใช่คนใช่ไหมทุกคนมันอันตรายบางทีแบบเวลามันเหวี่ยงแขนแขนในที่นี้ก็แขนของเครื่องจักรนะโรโรบอตโตโนเตะ <laughs> โรบอตโตโนเตะนะก็แขนของเครื่องจักรอะอาจจะเหวี่ยงมาโดนเรากระแทกเป็นอันตรายได้ไอซูโอชิคาริสุรุนะฮะไอซูโอชิคาริสุรุก็คือ คือเขาเรียกว่าอะไรต้อง แม่นยำปฏิบัติการนะ ในอะไรในชิคาริก็คือแบบ ทำให้มัน เคร่งครัดชิคาริอะตรงกับคำว่าเคร่งครัดนะทุกคนชิคาริสุรุเคร่งครัดในเรื่องอะไร อ่ะเรื่องแบบสมมติว่าเรื่องกฎระเบียบอย่างเงี้ย คิโซกุโอชิคาริสุรุอย่างนี้เราก็พูดได้นะฮะคิโซกุโอชิคาริสุรุอ่ะ คิโซกุ โอชิคาริสุรุ อ่ะอย่างนี้ก็ได้ นะ <coughs> ชูโนนากาบะเดสงะชูโนนากาบะก็คือช่วงกลางสัปดาห์นากาบะแปลว่า ตรงกลางกลางเนี่ยคือเป็นกลางของสถานที่ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นกลางของระยะเวลาก็ได้อย่างเช่น อ่า กลางที่ เกงบะโนนากาบะ อ่าอย่างนี้ก็ได้เกงบะโนนากาบะนะฮะคิโอชิเมชิรุเมสึนะฮะคิโอชิรุเมสึชิคาริซากิโอเตจุงโอคาคุนิชิเตกุดาไซนะคิโอยุรุเมสึชิคาริซากิโอเตจุงโอคาคุนิชิเตกุดาไซเอ่อก็หมายความว่าเราเนี่ยต้องตรวจสอบปฏิบัติตามขั้นตอนเตจุงนี่ก็คือขั้นตอนการปฏิบัติงานนะซากิโอเตจุง เตจุงนี่สามารถใช้กับขั้นตอนอื่นๆได้เช่นขั้นตอนการ ขั้นตอนการผลิตอย่างเงี้ยเราก็จะพูดว่าเซโซโน เซโซโนเต เต จุงอย่างนี้ก็ได้นะครับเซโซโนเตจุงหรือขั้นตอนการ เอ่อ การอะไรดี การ ขั้นตอนการเขียนเอกสารอ่ะ ชิเรียว ชิเรียวโน เตจุงอ่ะอย่างนี้ก็ได้นะครับขั้นตอนเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเนาะอิโจเดสอิโจเนี่ยเป็นสำนวนนะทุกคนเป็นสำนวนมีความหมายว่าแบบจบแล้วเพียงแค่นี้แล้วอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราพูดอะไรเกริ่นปนเกริ่นเกริ่นอธิบายไปเสร็จปุ๊บแล้วสุดท้ายอธิบายเสร็จหมดแล้วปุ๊บเราก็สามารถพูดได้ว่าอิโจเดส อิโจเดสนะครับอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะทุกคน
今日の作業の安全注意事項ですが、機械の作業範囲内に入らない。合図をしっかりする。週の半ばですが、気を緩めず、しっかり作業手順を確認してください。以上です。
อ่าคำหนึ่งที่สำคัญคือคำว่าอย่าสะเพร่าก็คืออย่าเผลอลืมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือคำว่า คิโอยุรุเมสึ คิโอยุรุเมไนเดนะฮะ คิโอยุรุเมรุแปลว่าเผลอตัวเผลอใจคือแบบเผลอร่างกายอ่ะแบบเราเรียกว่าไม่มีสติไม่มีไม่รู้สึกตัวเนี่ยคือคิโอยุรุเมรุนะแต่ทีนี้พอมันเป็นสุเนี่ยคือมันเป็นรูปปฏิเสธนะทุกคนเป็นรูปปฏิเสธใช้ในการเชื่อมคำกริยาสองตัว คิโอ ยูรุ เมรุอ่าอย่างนี้นะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบคิโอยูรุเมไนเดซะ คิโอ สุรุ ทำงานโดยมีสติอย่างเงี้ยก็ได้เออทำงานโดยอย่าแบบเผลอเลอนะครับหรือคิ จากในเนี่ยเป็นรูปเปลี่ยนเป็นรูปสุก็ได้นะฮะคิโอ ยูรุ เมสึ ซะ ชิโกโต โอสุรุอ่ะอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้นะ เราก็ลองแบบไปฝึกแต่งประโยคดูนะ เปลี่ยนรูปในเป็นรูปสุนะ ก็คือทำอะไรโดยไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะเราลองฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
今日の作業の安全注意事項ですが、機械の作業範囲内に入らない。合図をしっかりする。週の半ばですが、気を緩めず、しっかり作業手順を確認してください。以上です。
はい。
อ่าทุกคนอ่าฟังออกเนาะโอเคถัดมาเรามาเจอ unit ที่สองเนาะ unit ที่สองเนี่ยทานากะซังเขาก็พูดกับควันเนาะว่าควันซังわからないことがあったらいつでも聞いてねอ่าいつでも聞いてคำว่าวาการะไนนะก็คือแปลว่าไม่เข้าใจนะครับมาบวกกับคำว่าโกโตะอ่าโกโตะเนี่ยนะอืมเป็นคำเป็นเหมือนแปลว่าเรื่องราวหรือว่า เรื่องราวเนาะคือเรื่องที่ไม่เข้าใจอ่ะถ้ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจอ่ะสามารถถามได้ทุกเมื่อ นะครับทีนี้เนี่ยเราสามารถใช้ verb เนี่ยครับ verb รูปในเนี่ยมาขยาย คำนามคำว่าโกโตะได้ อย่างเช่นเรื่องที่ไม่รู้นะฮะ ก็เป็นคำว่ารู้คือคำว่าชิรุใช่ไหมทุกคน พอเปลี่ยนว่าไม่รู้ก็คือเป็นชิราไน อันนี้ก็จะแปลว่าไม่รู้แหละ ทีนี้เราสามารถเอาชิราไนอ่ะมาขยายคำว่าโคโตะได้นะ ชิราไนโกโตะโอคิเตคุดาไซ อ่า ก็คือถามเรื่องที่แบบไม่เข้าไม่รู้ได้เนาะ หรือกับอาหารที่ยังไม่ได้กินเนี้ยให้กินนะครับ อาหารที่ยังไม่ได้กินให้กินก็คือทาเบไนอ่า ทาเบรุคือแปลว่ากินใช่ไหมครับ ทาเบไนก็จะแปลว่าไม่กิน สมมติเราเอาทาเบไนเนี่ยมาขยายคำนามนะ อย่างเช่นของกินก็คือทาเบโมโนะใช่ไหม ทาเบไนทาเบโมโนะโอทาเบเต อ่า ทุกคนไม่งงนะ เออ ทาเบเตคุดะไซ อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ ทาเบไนทาเบโมโนะทาเบเตคุดะไซ อ่า ทาเบไนทาเบโมโนะทาเบเตคุดะไซ ก็คือจะมีความหมายว่า เอ้ย ของกินที่เธอยังไม่ได้กินน่ะ เธอกินซะ เธอกินซะนะ เธอกินเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ทุกคนจะได้เข้าใจเนาะ รูปตะละก็แปลว่าท่าเนาะ อิซึเดโม รูปเดโมเนี่ยคือเป็นการไม่ชี้เฉพาะนะทุกคน อ่า ไม่ชี้เฉพาะเนาะ นอกเหนือจากคำว่าอิซึเดโมแล้วเนี่ย มันก็จะมีคำว่าเดโมอย่างอื่น ไม่ชี้เฉพาะอย่างเช่นดาเรเดโม อย่างนี้ก็คือแปลว่าใครก็ได้นะครับ โดโคเดโม ที่ไหนก็ได้ นัน นันเดโม อ่ะ อย่างนี้ก็แปลว่าอะไรก็ได้นะครับ โอเค ให้คนสั่งก็ตอบนะ あのどうしてケタスの上に立ってはいけないんですかนะฮะ立ってはいけないんですかนะฮะเคียงตัสึเคียงตัสึก็คือนี่ตัวอันนี้เขาเรียกว่าบันไดพับนะฮะอุเอนิตัตเตวะอิเกไนรูปเตวะอิเกไนจะมีความหมายว่าห้ามนะครับ ห้ามเนาะ ใครเรียนไวยากรณ์นี้ไปแล้วก็น่าจะรู้แหละ รูปเตวะอิเกไน verb ตามด้วยเตวะอิเคไนจะมีความหมายว่าห้าม เช่นบอกห้ามไปนะครับ ก็เปลี่ยนรูปอิคุที่แปลว่าไปเป็นรูปเตะก็เป็นอิเตวะอิเคไนอ่า หรือห้ามกินก็เป็นทาเบรุก็เป็นทาเบเตวะอิเคไนอย่างนี้นะครับ <coughs> อ่า天板に立つとバランスを崩して落ちるからだよนะฮะ คำว่าคำนี้สำคัญทุกคนคือบาลานซ์โอคุซุสุ บาลานซ์โอคุซุสุคือเขาเรียกว่าเสียสมดุลเสียการทรงตัวเนาะ หากไปยืนอยู่บนแผ่นเหล็กตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้คุณเสียการทรงตัว อาจจะทำให้ตกมาได้ อันนี้ก็เป็นใช้คำว่าคาระนะ โอชิรุคาระ เพราะว่าคุณอาจจะตกมาได้ คาระนี่ก็จะแปลว่า เพราะว่าหรือว่าบอกสาเหตุเนาะ เทมปังโยริชิตะนิตัตติเนะก็คือแทนที่จะยืนอยู่บนนี้เนี่ย ให้เรามายืน ที่ด้านล่างอย่างนี้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสอนเรื่องของความปลอดภัยเนาะ ทีนี้สำนวนที่สำคัญเนาะก็คือตรงนี้เขาพูดว่า わからないことがあったらนะครับ 作業の前作業の前ก็คือก่อนเริ่มงานนะ ทุกคนเรียนคำว่าก่อนมาแล้วเนาะ 前แปลว่าก่อนนะครับ ก่อนก่อนงานเราก็จะใช้ว่าชิโกโตะมาเอะนะ หรือก่อนไปอย่างเงี้ย ถ้าก่อนไปเราจะเอาคำว่าเอา verb รูปพจนานุกรมอิคุบวกมาเอะอย่างนี้นะฮะ ต้องเป็นรูปพจนานุกรมนะครับอิคุมาเอะอิคุมาเอะนะฮะ แปลว่าก่อนไป ก่อนดื่มโนโมมาเอะก่อนฟังคิคุมาเอะอย่างเงี้ยนะครับ必ずนะ質問したり確認したりしましょうอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยนะ
はい。あの、どうして脚立の上に立ってはいけないんですか？
クオンさん、わからないことがあったらいつでも聞いて。
はい。あの、どうして脚立の上に立ってはいけないんですか？
天板に立つとバランスを崩して落ちるからだよ。天板より下に立ってね。
わかりました。
อ่า โอเค ทุกคนอ่านพร้อมกันนะ พร้อมเซนเซนะครับ コンさんわからないことがあったらいつでも聞いて。はい。あの、どうして脚立の上に立ってはいけないんですか？鉄板に立つとバランスを崩して落ちるからだよ。鉄板より下に立ってね。わかりました。อ่านะครับ ใครที่ยังอ่านไม่คล่องอ่ะก็ต้องไปฝึกอ่านให้มันเหมือนคุ้นปากคุ้นกับจังหวะสำเนียงนะทุกคน อย่างอันเนี้ยคำว่าどうして脚立の上に立ってはいけないんですね立ってはいけないんですかพอมันลงอึ้นอย่างเงี้ยทุกคน立ってはいけないอึ้นですかเนี่ยให้เราแบบเขาเรียกว่า <coughs> เชื่อมเสียงนะครับないんですかないんですかอย่างเงี้ยลงท้ายด้วยอึ้นですเนี่ยมันเป็นการถามความสงสัยนะครับ อืมเนาะเป็นการถามความสงสัย อ่ะ เดี๋ยวเราไป unit ที่สองเนาะ指導員の田中さんと実習生のコンさんはนะครับ示唆呼称をしていますนะชิสะโคโชก็คือชิเนี่ยคือจะแปลว่ามือนะทุกคน อันนี้เป็นตัวคันจิคือคำว่ายูบิสะเนี่ยคือแปลว่าชี้นะชิสะโซโคก็คือ ชี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าการย้ำชี้ การบ่งบอกสัญลักษณ์ด้วยการชี้อย่างเงี้ยนะครับ เรียกว่าชิสะโคโชนะอ่ะทุกคนเดี๋ยวมาดู ตึง <coughs> อันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรม เค วาย นะครับ กิจกรรม เค วาย เนาะ 周囲状況確認よし周囲状況確認よし注意状況確認しก็คือชูอิเนี่ยจะแปลว่ารอบข้างนะ รอบข้างโจเกียวคือสภาพรอบข้างชูอิเนี่ยสภาพรอบข้างคักุนิงตรวจสอบสภาพรอบข้างแล้วมันไม่มีอันตรายอ่าอันนี้ทุกคนสำคัญเซนเซสอนนอกเหนือจากภาษาญี่ปุ่นนะครับ เวลาเราเข้าไปในพื้นที่ไหนก็ตามนะไม่เกี่ยวกับเรื่องโรงงานหรอก เช่นแบบจะไปเดิน ไปเดินห้าง ไปเดินนู่นไปเดินนี่เนี่ย เราต้องเป็นคนหัดสังเกตสังกา เราก็ต้องดูชูอิโจเกียวคัคุนิงโยชิชูอิโจเกียวคัคุนิงโยชิคือดูว่าเฮ้ยตรงจุดไหนเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่า มันมีอะไรขวางทางไหมมีเครื่องมือเครื่องเน้นมีอะไรแบบที่จะก่อให้เกิดอันตรายไหม อันเนี้ยเราฝึกแล้วก็แบบได้กับความปลอดภัยตัวเองด้วยนะครับ <laughs> เนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของไควะก็โคเดเดโอวาริมัสนะครับ เราเดี๋ยวไปเจอกันที่โคโตบะ ปะดึงโคโตบะเรงชูชิมาโชอ่ะอันนี้โคโตบะของบทที่ เก้า นะทุกคนก็คืออังเซงเอเซซังนะฮะเราเรียนอังเซงเอเซอิจินี้ไปแล้วก็เหลืออังเซงเอเซซังนะครับอังเซงเอเซซังเนี่ยก็พูดถึงเคนโคคังหลีนะฮะเคนโคคังหลีก็คือเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยมันมีภายนอกและภายในนะครับภายนอกก็คืออาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ได้นะครับทีนี้เรื่องของภายในก็คือเรื่องของสุขภาพของเรา ทุกคนมาดูคำแรกคือคำว่าคิงชิคิงชิหรือคิงชิสุรุเนี่ยก็จะมีความหมายว่าห้ามนะครับห้าม มันจะมีคำหนึ่งที่ใช้บ่อยตรงนี้นะฮะเขาเรียกว่าตาจิไฮริคิงชิอ่าเห็นไหมตาจิไฮริคิงชิมีความหมายว่าห้ามเข้าไป ห้ามเข้าไปใครเคยเห็นแบบแถบสีเหลืองๆของตำรวจไหมเวลาเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเป็นแบบอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นสายสีเหลืองดำอ่ะคาดยาวเลยอย่างเงี้ยอ่าอันเนี้ยมันจะเขียนว่าห้ามเข้าไปนะครับอีกอันนึงคือป้ายประกาศป้ายประกาศเรียกว่าเฮียวจิบังเฮียวจิบังป้ายประกาศนี้ป้ายก็ทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วเนาะว่ามันประกาศหรือมันบอกเรื่องอะไรนะครับคิงชิจิโกคิงชิจิโกคิงชิจิโกก็คือข้อห้ามนะครับข้อห้ามเนาะฮินันคุงเลงอ่ะเราเรียนไปเมื่ออ่าบทที่แล้วนะครับฮินันคุงเลงก็คือการอพยพเนาะฝึกหลบภัยอะไรอย่างเงี้ยครับเออคังเดงสุรุคังเดงสุรุอันนี้ควรใช้กับ verb เขาเรียกว่าอุเคมิเคก็คือคังเดง ลาเลรุนะฮะ คังเดงลาเลรุก็คือถูกไฟดูดนะฮะ คังเดงลาเลรุ อ่ะ โบชิซุรุ โบชิซุรุคือป้องกัน ทุกคนคำนี้ใช้บ่อยโน้ตไว้ คำนี้ใช้ใช้บ่อยนะครับ เช่นป้องกันอุบัติเหตุเนี่ย เราก็จะพูดว่าจิโคโบชิซุรุ อ่า จิโคโอโบชิซุรุตาเมนินะครับ ไตซากุโอโตริมัส อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ อ่า จิโคโอโบชิซุรุตาเมนิไตซุโกโตริมัส ก็คือจะมีความหมายว่าคิดมาตรการเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ โบชิโยโบ โยโบก็จะแปลว่าป้องกันล่วงหน้าเหมือนกัน แต่ว่าโยโบเนี่ยจะต่างกับโบชิคือป้องกันแบบคาดการไว้นะทุกคน คาดว่าจะเกิดอย่างเงี้ยเราป้องกันไว้นะครับ เต็งโต เต็งโตแปลว่าล้มหรือหกล้ม ใช้กับคนก็ได้ใช่ฮิโตะซาเกียวชะกะเต็งโตชิเตเคกากาชิมาชิตะนะครับ เต็งโตชิเตเคกากาชิมาชิตะ อ่ะ เดี๋ยวเซนเซเอาให้ดูนะ ซาเกียวชะกะนะครับ เต็งโตชิเต ซาเกียวชะกะเต็งโตชิเตนะครับ เคกะกะชิตะ อ่ะ อย่างนี้ได้ เออ นะ ก็มีความหมายว่าผู้ปฏิบัติงานน่ะหกล้มก็น่าจะหกล้มในพื้นที่หน้างานน่ะเนาะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะฮะ ฮาซามารุ เราเรียนไปแล้วนะครับ ก็มีคำว่าฮาซามาเรรุใช่ไหม แปลว่าขั้นหรือหนีบนะครับ อาชิโมโตะ ก็คือส่วนบริเวณเท้า อาชิโมโตะนะ ฟุอังเต ฟุอังเต คือแปลว่าไม่มั่นคงนะครับ ไม่มั่นคงเนาะ เช่นแบบ เออเรายืนอยู่ ยืนแบบไม่มั่นคงอย่างเงี้ย จะเป็นอันตรายอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็พูดว่า ฟูอังเตนิ ตัตเต อาบุไนโย คือเขาเรียกว่ายืน ยืนให้มันแบบดีๆอ่ะ เออ ยืนให้มันดีๆ ไม่ใช่แบบยืนให้มันแล้วแบบมันไม่มั่นคงอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ฟูอังเตนิตัตเตนะฮะ อาโตคาตาสเกะ อาโตคาตาสเกะ ก็คือหลังจากทำเสร็จกิจอะไรก็ตามเนี่ย หลังจากนั้นให้ทำความสะอาดนะ อาโตแปลว่า หลังจากเนาะ อาโต แต่ถ้าทำความสะอาดก่อนเนี่ย เราจะเรียกว่า มาเอะคาตาสเกะ มาเอะคาตาสึเกะนะ เออ อย่างเงี้ย เอา <laughs> มาเอะคาตาสึเกะ อืม นะฮะไม้เอกคาตาสเกะคือทำเก็บก่อนเก็บของก่อนกับเก็บของหลังนะ คิว คิว บาโก คิว คิว บาโกก็เหมือนกับ คิว คิว ชะอันนั้น คิว คิว ชะก็คือเป็นรถพยาบาลใช่ไหมครับ คิว คิว บาโกก็คือกล่องปฐมพยาบาลเนาะ บังโซโกบังโซโกก็คือพลาสเตอร์ปิดแผลนะฮะไตโจ ไตโจก็คืออาการของร่างกายไม่ไม่ใช่แค่สภาพ สมมุติเราบอกว่าเออวันนี้ร่างกายรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเลย ร่างกายรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เราพูดว่าไงนะ เราก็จะพูดว่าไตโจกะวารุยไตโจกะวารุยนะฮะไตโจ งะ วารุยอ่ะอย่างเงี้ยครับไตโจกะ วารุย เออไตโจกะวารุยอ่ะ สิบหกจิแปลว่าเลือดนะครับเลือดเลือดออกก็คือจิกาเดรุ เลือดออกมากจิกะโตเตโมเดตะนะฮะจิกะโตเตโมเดตะเลือดออกมากนะฮะจิ งะโตเทโม เดรุ โอเค เนจูโชโรคลมแดดญี่ปุ่นเองอ่ะเขาเป็นคนคนคนไทยไม่ค่อยเป็นโรคลมแดดนะฮะแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นกันเยอะเพราะว่าเขาเป็นเมืองหนาวเนาะแล้วบางทีเขาโดนอากาศร้อนที่มันสะสมมากๆเงี้ยเขาก็จะเป็นลมง่ายนะครับอ่ะฮาคิเกะหรือฮาคิเกะงะสึรุ ฮาคิเกะงะสึรุนะครับทุกคนฮา ฮาคิเกะงะสึรุอันนี้จะแปลว่าคลื่นไส้อาเจียน คลื่นไส้อาเจียนนะอ่าถ้าอาเจียนไปเลยก็เรียกว่าโอโตโอโตสุรุนะโอโตสุรุนะอาชิกาสุรุ ตะคริวกินขา <laughs> ภาษาไทยตลกเนาะตะคริวกินขานะก็เรียกว่าอาชิกาสุรุนะฮะอาชิอาชิกาสุรุตะคริวกินขาคิบุงกับวารุยคล้ายๆกับไตโจกับวารุยแต่ว่าคิบุงเน้นอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหมือนแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเลยคิบุงก็ อามาริโยกุไนคือแบบบางทีเราอาจจะโดนว่าโดนด่าอย่างเงี้ยเราก็จะมีอารมณ์นะครับคือคิบุงกับวารุยนะครับอ่าแล้วก็ใช้ในกรณีไม่สบายก็ได้ไม่สบายใจก็คิบุงกับวารุยไม่สบาย ไม่สบายตัวอย่างเงี้ยก็คิบุงกับวารุยก็ได้นะเนบุโซกุเนบุโซกุก็คือนอนไม่พอนะครับอังเซงเนตโต อังเซงเนตโตนะเครือข่ายความปลอดภัยอังเซงเต็งเกง อังเซงเต็งเคงนี่ใช้บ่อยนะครับอังเซงเต็งเคงก็ ทุกวันเนี่ยจะต้องตรวจสอบความปลอดภัยที่หน้างานนะครับก็คือยกตัวอย่างนะไมนิจินะครับ ซาเกียวโน ซาเกียวบะโนอังเซง เต็งเคงโอชิเตมัส อ่า เพราะมันทำทุกวันเนาะมันเลยใช้คำว่ารูปชิเตมัสนะครับไมนิจิซาเกียวบะโนอังเซงเต็งเคงโอชิเตมัสอ่าโอเคทุกคนเดี๋ยวคิคุเรงชูนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะ
禁止。表示板。
表示板
禁止事項。
禁止事項
避難訓練。
避難訓練
感電。
感電
感電する。
感電するออกเสียงตามนะครับทุกคน防止
防止。防止する。
防止する
予防。
予防
予防する。
予防する
転倒。
転倒
転倒する。
転倒する
挟まる。
挟まる
足元。
足元
不安定。
不安定
不安定な。
不安定なคุณศัพท์นะ
後片付け。
後片付け
救急箱。
救急箱
絆創膏。
絆創膏
体調。
体調
血。
血
熱中症。
熱中症
吐き気。
吐き気
嘔吐。
嘔吐
嘔吐する。
嘔吐する
足がつる。
足がする
気分が悪い。
気分が悪い
寝不足。
寝不足
安全ネット。
安全ネット
安全点検。
安全点検โอเค วันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ศัพท์ไปเต็มที่แล้วนะครับ
禁止。
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกันต่อไปนะฮะ ทุกคนจะต้องเก่งภาษาญี่ปุ่นให้ได้เลย อ่าถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของพื้นฐานไวยากรณ์นะครับ อย่างของสถานีภาษาญี่ปุ่นเองเนี่ย เรามีไวยากรณ์ตั้งแต่ระดับ เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม เอ็น สอง โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ นักเรียนเนี่ยจะเรียนได้นะครับ ก็คือไม่ค่อยมีปัญหาเลยตั้งแต่แบบ เจ แอล พี ที ตั้งแต่ เอ็น ห้า เอ็น สาม นะฮะ แต่พอจะไปถึง เอ็น สอง กับ เอ็น หนึ่ง เนี่ย จริงๆ เลเวลระหว่าง เอ็น สาม ไปถึง เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น หนึ่ง เนี่ย จะมีความแตกต่างกันมากนะครับ อันนี้ถ้าเกิดแบบใครสนใจในเรื่องของการติวไวยากรณ์เพื่อสอบ เจ แอล พี ที โดยเฉพาะนะ อันนี้เน้นย้ำนะครับว่าเน้นสอบโดยเฉพาะเลยนะครับ จะไม่เกี่ยวกับการไปประยุกต์ใช้ในการทำงานนะ เพราะว่าเราต้องการไปใครต้องการแบบไปสอบระดับ เอ็น หนึ่ง เนาะ เพื่อที่จะแบบไปอัพเงินเดือนหรือว่าไปใช้ทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ไปดูรายละเอียดได้นะครับ ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยนะครับ